วันนี้ที่โรงแรมสยามโอเรียนทัล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหาร มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี สำหรับโรงเรียนศาสนาควบคู่สามัญในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งการประชุมจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สามร้อยสิบสอง คน จากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ห้าสิบแปด โรงเรียน ซึ่งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ให้การสนับสนุนอุปกรณ์และการและสื่อการเรียนการสอนทางไกลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา เพิ่มโอกาสทางการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และการประกอบอาชีพของเยาวชนมุสลิมในอนาคต ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านนาแสน อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนักเรียน ห้าสิบหก คน ครู สี่ คน ไม่สามารถสอนได้ครบชั้น จึงใช้การเรียนการสอนออกอากาศของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในสามวิชา ได้แก่วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ และกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์